ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตรแล้วก็รายการสาราแทบไม่มีนะครับวันนี้อเราจะไปตะลุยอวกาศกับพี่มาร์กกันนะครับในชื่อน่าจะเรียกว่าเป็นเกมดีกว่านะ point and click นะครับคือให้เราเลือกทางเลือกนะครับ in space with m r r k i p l y ใครไม่รู้จักนะครับพี่มาร์กแกกาา็มีคนติดตามประมาณ32.6ล้านคน,น โอเคจะเป็นยังไงเนียครับตะลุยอวกาศกับพี่มาร์คไปโอเค YouTube Original กูโดนลิขสิทธิ์แน่น <laughs> อนแน่อาฮะโอ้ตอนแรกนึกว่ายานอวกาศนี้เป็นไทเ้นอืม In space with multiplier นะครับโอเคไทเินดูดีนะครับสวยเดี๋ยวผมเช็คเช็คกล้องแป๊บอ่าฮะอืม invisible สองเหรอทำไมยานมันทำให้ความรู้สึกเหมือนอะไรว่า อะไรฮอรเรซโซสักอย่างนี่ครับลิงฮอรเรซโซไม่ใช่สิอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้โอเคมีซับมีซับเดี๋ยวเราเล่นเป็นตัวนี้ใช่ไหมโอ้เรานั่งยานมาเทียบท่า คัดลอกคุณนี่ไห้าทุ่มกันเลยทีเดียวไม่ใช่ไหมอะไรคือเสียงคูฟอกัเล่อืมูฟ Ah so what Glad like. to okay. have you here. Took you long enough, but let me give you the grand tour before we embark. Okay. Lot my my baby. Well, your baby, I guess now. Lot my Father. Welcome aboard, Captain and Head Engineer. First up, the warp core. The heart and soul of this ship. มาร์กน่าจะเป็นเฮดเฮดเอนจิเนียร you know you know okay. ์นะครับห e> ัวหน้าวิศวกรโอเคตะกี้แปลผิดนะยารอะไรวะเนี่ยมีแต่คนเจ็บตัว e d อะไรวะลิงอะไรเศร้าอไรซันหรือไม่จำชื่อไม่ได้วะมันระเบิดพี่มาพี่มาทำเครื่องพังใช่ไหมตะกี้กัน อ่าเบิร์ตครับพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตโอ้คายโอนะครับเนี่ยทำไมยันมีแต่คนเจ็บวะอ,อันนี้น่าจะเป็นตู้คายโอนะครับตู้เอาไว้นอน หรืว่าเดินทางข้ามอาอวกาศเนี่ยมันใช้เวลานานมากเนี่ยป่ะอ๋โอเคออมีคนอยู่ในยานที่เป็นแสนเลยเหรอมีคนอยู่ในยานที่เป็นเศษเลยเหรอ,หอ

u m n รู้สึกว่าจะเป็นการอพยพไปดาวดวงใหม่เนี่ยะโอเคมีการเลี้ยงฉลองมีแชมเปญเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเบียร์วะแต่แก้วนี้แก้วแชมเปญนะ เสียงไอแฮมตะกี้ล้างคออมีน้องหมาด้วยลืมเห็นที่มากุสดหมดแก้วนี่ครับให้นอน อย่าอย่าอย่าอะไรอีกมาอย่าเพิ่งอ้าวขออผี่พาดมึงว่าอัปเดตอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ สียงซ้อนทับกันเสียงทับซ้อนกันเอออย่ายอมแพ้มีเสียงกระซิบว่าอย่ายอมแพ้นะครับโอเคสุนันอัปเดตเสร็จเรียบร้อยยังไงเนี่ยวิกกี้วิกกี้โปรโตโคอลเนี่ยนะ เราหลุดออกจากห้องไคโยมาแล้วนะครับห้องแช่แข็งโหนาวิศวกริ์เอาไม่เป็นไรโอเค,อเ,คเป็นแล้วเรียบร้อยไปแล้วพี่ม้าก,กูพี่ม้าก,กูไปแล้วเอาไฟไหม้อีก ระบบดับะนี่มาให้เลือกแล้วนี่ครับไลท์สปอร์ตเฟลกับระบบดับเพลิงก็เฟลนะครับคือใช้การไม่ได้เราเลือกเลยเดียร์พุทเอา์เดอะไฟไม่ดับไฟก่อนไหมหรือว่าจะไปไปซ่อมไลท์สปอร์ตเนี่ครับไปซ่อมพวกออกซิเจน ดับไฟก่อนดับไฟก่อนอันดับแรกอันดับแรกมันไม่ห้องเครื่องนะครับมันไม่สะพานมันไม่ห้องขับต้องดับไฟเดี๋ยวเจงโอเคผมต้องเปลี่ยนภาษาใหม่ใช่ไหมเนี่ยตั้งหนึ่งเปลี่ยนภาษาแปบ๊บโอเคเรามาดับไฟกันต่อเนี่ยดูเหมือนว่าไฟแม่จะไม่ยอมดับโอเคมันดับจะไม่มีอากาศหายใจแล้วพี่มากูกว่าปิวออกนอกยานไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเลยเหรอโอเคเฮ้ยยาเอาเอากูเลือกข้างผิดเอาตายตายเลยนะครับก็สมควรเกินเวลาแล้วนะครับก็ขอ โอเคมันไม่จบเ,เหมือนเราวาร์ปกลับมาที่เดิมนี่ครับแต่กี้มีมีประกายไฟบนมือด้วยโอเคช็อตเดิมเลยนะครับอ่อาฮะช็อตเดิมเป๊ะแล้วเราจะทำยังไง มาร์คมาร์คมาร์คมึงปิวอีกโอเคมาร์คปิวช็อตเดิมโอเคช่วยเออโอเคโอเคโอเคไปเอ็ดออฟทูมอร์เลอร์เรอคือเราตายกลับมาแล้วเรามีความทรงจำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาแก้ไข โอเคอาอทางดับเพลิงโอเคมาไปดูไลฟ์สปอร์ตนะครับส่วนเราดับเพลิงต่อโอเคไฟดับอะไรอีกเนี่ยเอา้าอยู่ดีๆมันกลายเป็นเกมผีเฉยเลยเหรอเกมผีในอาวากาศงั้นเลย เหมือนกับขีดนับวันเวลานะครับอืมอะไรคือสลิปปี้เฮดโอเคผมรู้แล้วอะไรคือสลิปปี้เฮดไอตัวด้านในนี่แน่นอนอย่าจาดกูนะโอเคไม่จาด โอเคมาร์คมาร์คซ่อมได้แล้วนะเงี้ยเพิ่งบอกอันเดอร์คอนโทรละแล้วทำอะไรเ่อเกี่ยวอะไรโฆษณาวะอ๋อรู้สึกว่าโฆษณาคลิปนี้จะไม่ขึ้นใช่ไหม Oh this doesn't make any sense. We got asteroids hitting the ship, but our guns aren't shooting. Thankfully, uh there's still guns, so you know, we should just be able to. shoot. The asteroid defense system is Mhm. Oh? Computer. <Okay. S 2> อ้าวเราตั้งเองมันวทำไมมันยิงมาโอเคแล้วจะทำไงเดี๋ยวอีวิซเบิตัวเล็มึงระเบิดแบบนี้เหรอมาอีกแล้ว ปลุกลูกเรือในเงี้ยกลับไปซ่อมจากข้างนอกแล้วก็ส่งมาเข้าไปอเอาไงดีเอาไงดีเรา <c oughs> เราส่งมาเข้าไปซ่อมไหมพอมาเป็นหัวหน้าเอนจิเนียร์อีกในี้ยเป็นหัวหน้าวิศวกรเราเป็นกัปตันเราออกไปซ่อมข้างนอกหรือเราต้องทำวะ หรือว่าปลูกลูกเรืออืมอ่ะผมออกไปซ่อมข้างนอกก็ได้เราเป็นกัปตันเนี้ยอันนี้มันน่าจะคราสิตมันน่าจะวิกฤตโอเค,อคอแล้วทำไม <c oughs> กับตันมึงวิ่งอ่านี้ด้วยเหรอเอาเอาทำไมทำไมไม่ไม,มาหน้าที่ผมผมต้องออกไปซ่อม อาผมออกไปตายว่ะอะไรวะเนี่ยโอเค <S <S เอดออฟทูมอรโ์โนะครับวาปกลับมาที่เดิม อ,อ่าเขานี่เหมือนรู้งานนะครับโอเคอ่าปิดปิดหน้าตา <laughs> มาโอเคมาไลท์สป,ปอร์ตก่อนนะครับ <laughs> มาเปิดออกซิเจน โอเครู้งานรู้งานคำ <c oughs> นี้ลู้งานแล <c oughs> ้ว <c oughs> <c oughs> ทำไมมันรุนแรงก,กับมาร์กเอ็งวะท <c oughs> าวิ่งนี่ทาวิ่งเ <c oughs> ดีออ๋ยวเดีออ๋ยวเดีออ๋ยว <c oughs> โอ้โอเค ช้อยที่ส่งมาเข้าไปนะ่าจะเป็นช้อยที่ถูกนี่ครับแต่ผมเลือกผิดออกไปซ่อมยานเองตายหาเองซะงั้นมาตายไหมเนี่ยโอเคอ๋ออ,อเราใส่มวกกัปตันโอ๋อ้อาใช้งานได้เฉย,ยอ่ะมาไม่ตายว่ะ <laughs> โอเคมากเก่งเก่งกู้าแมันนี่ I guess in an emergency, there's no time to explain. Um, don't know why the drones were shooting at me though. And DNA scanners were of that idea, but. <laughs> you know that the Ship seems to be doing okay. Maintenance. Maintenance. Shutting down. Why? Oh, whatever. Okay. น้ำหล่อเย็นในห้องแช่แข็งมันรั่วออกมาเนี่ยครับอโอ้โห,โหลบสองร้อยองศาเราจะทำยังไงกับตัอาวมีซ่อมจากข้างนอกกับโยนพี่มาเข้าไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคผมว่า ผมน่าจะปิดคลิปอยู่นะแต่ผมอยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อพี่มาร์คผมเชื่อใจพี่พี่เป็นหัวหน้าเอนจิเนียริ่งไปโอเคไปพี่มาร์คอ๋อจะให้เราไปซ่อมจากข้างนอกเออไม่เป็นไรมาก สู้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 โอเคเพลงขึ้นเนี่ยเพลงขึ้นเลนะเอาส่งแม่เสด็จใครอีกเนี่ยชิกา ใครคือชิกะมามากเก๋ผมอ่านไม่ทันเะครับโอเคโอเคมาทำสำเร็จ,จอาเอียเอ้ยเอาอีกแล้วมึงปัญหามึงเยอะจังเนี่ยยาเลำานี้เนี่ย ขี้เหมือนกันนะมากูแข่งมาผมแข็งไปแล้วนี่เสื้อกันหนาวอืมมีเสื้อกันหนาวอเออ ใช่เอ่ s, <S พลาสม่าเรายโอเคอ่ะตะก,กี้หนาวคราวนี้ร้อนโอเคสามสิบปีนะครับเอาอาีกแล้ว เราจะส่งมาเข้าไปไหมหรือเราจะจบคลิปนี้ไปเงท่านี้ก่อนผม <c oughs> สงสารมากว่าผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันเนี่ยโ <c oughs> อ๊ยไม่ไหวแล้วทำไมต้องส่งมาไปตลอดเลยวะมาไม่โคตรสวยเนี่ย <c oughs> เคนะครับก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยก็ <c oughs> ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากเราจะหม่พราทหน้านะครับบายสวัสดีครับเจ๊